ลงดิ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไหลนะครับ แล้วก็ต่อกับไม้อยู่ข้างในนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เราไปขึ้นเขานะ มันไม่ใช่ภูเขาหรอกมันเป็นถ้ำเป็นภูเขาย่อมๆเล็กๆอ่ะเราหาทางลงไม่ได้เว้ยใครยังไม่ดูคลิปนั้นนะครับ กดดูตรงตัวไอนะครับผมใครเข้ามาก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกราบขอบพระคุณครับผมมานี่เป็นน้ำตกแบบส่วนตัวเลยแบบอยู่ในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับผมเป็นน้ำตกแก่งคอยนะฮะกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยลึกพอสมควรนะครับ เราต้องอ้อมภูเขาเข้ามา แล้วก็ขี่ตามทางมาเรื่อยนะครับ ก็นี่เลยน้ำตกนะครับ คนไม่ค่อยมีนะครับเป็นแบบส่วนตัวสุดๆนะครับ มีแต่ชาวบ้านคนแถวนี้นะครับที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะนี่เลยใครอยากมานะ ไม่รู้ว่ามีใน GPS หรือเปล่านะครับ search เลยน้ำตกแก่งคอยนะฮะโอเค ที่นี่ก็มีศาลานะครับศาลาเปิดประทุนนะครับผม <laughs> ลมเย็นนะครับฝนตกชื่นใจแล้วก็นี่อีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆก่อน เฮ้ยเราเจอของเราเจอ GoPro ใครอะขโมยเลยแล้วกัน ไปถ่ายคลิป <laughs> โอเคเราจะพาเดินไปดูครับนี่คือน้ำตกนะครับ นี่นะครับ ดู นี่ก็เป็นแอ่งน้ำนะครับ คาดว่าแต่ก่อนน้ำน่าจะเยอะกว่านี้นะ จะหาไม้ก็ต่อก่อน ต่อลงไปแล้วตอนนี้
นอนกลับบ้าน
ไปนานาต่อบ๊ายบาย บ๊ายบายเย็นป่ะเย็นป่ะ
เย็นดิต่อตรงนี้ลึกป่ะ
ลงดิลองมึงลองลงไปดิเฮ้ยตรงนั้นมีที่โหดด้วยเราลองเล่นกันดีกว่าน่าจะมีแค่นี้ป่ะไหมนี่
เนี่ยแค่ที่เขาไว้เล่นแค่นี้
น่าจะเป็นต้นน้ำตกแล้วแล้วก็จะไปสุดแค่ตรงนั้นเองที่เราไปถ่ายเมื่อกี้นะครับแต่ถือเป็นน้ำตกที่เราแบบมาพักผ่อนหย่อนใจชิลๆนะฟังเสียงน้ำแบบชิลๆธรรมชาตินะครับแต่คลิปที่แล้วนี่คือสุดจริงๆนะติดภูเขาลงไม่ได้นะครับแต่เราลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวรอก่อน
มันจะพอกูไหมเนี่ยไม้เนี่ย
เอาเลย
เนี่ยลงไปมีหินไหมเนี่ย
ไป
เขาโดดลงไปเยอะแยะ
ไม่มีหรอกขาดเลยปึ๊ก ว้า ช้าชิบหายเลยทำไมคนอื่นเขาแบบปิ้วปิ้วเนี่ยมันตุ่ม ว้า เฮ้ยทหารเก่าไปดู นี่สุดว่ะเดี๋ยว
สัตว์เจ็บมือ
เป็นไง
ได้มันอยู่ ไม่ต้องลงมาเลยนะ
มันเป็นหินหรือว่าอะไรวะเฮ้ยไปแล้วว่ะ
ตรงนี้เป็นทราย
เย็นจัด สุดยอดว่ะแสบแผลเยี่ย
มึงไม่จับสูงๆอ่ะ นั่นเลย
สูงๆนี่เดี๋ยวหัวระวังจับแน่นๆนะ
โอ้โหคูดหินนี่
เย้
โอ้ย โลเลย
เอามั่งเอามั่งไหมเอามั่ง โอ้โห
ลงดิ แล้วมึงไม่ปล่อยตอนมันสุดอ่ะมึงมาลงอะไรตอนกลางคันนะ
มันลึกจังวะ
ลึกนะฝั่งนู้นลึกประมาณ2 เมตรได้
โอ้โห
2 เมตรครึ่ง
ลึก นี่ถือว่าเป็นน้ำตกที่แบบว่า private ส่วนตัวมากๆเลยครับเฮ้ยหนุกว่ะหนุกว่ะไปไม้ไปหาที่โดดอ่ะ หาที่โดดอ่ะไม้ อะไรวะท่าอะไรวะ ตรงนี้แม่งลึกพอดีเลยแล้วตรงนี้มันมี หินที่แบบให้เราแบบผูกไว้โหคนผูกไว้พอดีตรงนี้ลึกพอดี
อันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติ
ธรรมชาติลิงมาทำไว้อันเนี้ย ไป พร้อมแล้ว ตรงนี้น้ำใสมากให้ดูนะเขียวเลย นี่ โคตรลื่นตรงเนี้ย หินลื่นจัดอ่ะ
เดินดีๆเดินลงทางนี้ก็ได้
ไม้นอนแล้ว
ปล่อยหมาก่อน
ว้าวยอด
ไกลเลยนะเว้ยไปนู่นเลยอ่ะ
สบายเกาะส่วนตัว
ขวางนิดเลยนะเฮียเฮ้ยต่อ
ขวางดิขวางดิ
นอนขวางน้ำนี่
ขวางดิขวางดิ
ขวางดิขวางเลยอ่ะ
แนวขวางอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรวะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วยขวางเออ
ฝั่งให้ น้ำผ่านขาให้น้ำขึ้นเลยดูดิ
เฮ้ยลดแล้วจะลดแล้วจะลดแล้วจะลดแล้ว
มันล้นออกทางนู้นแล้วเลยเอาล้นออกทางนู้นเลยอ่ะ
เออ ไปแล้ว
โอ้ยร้อนอยู่ต่อไปน้ำดิ
โอ้ โหน้ำแรงเลย
โอ้ ขยะ มึงได้มาปะวะ ไม่ได้มา
โอ้มึงปล่อยมาน้ำมาแรงเลยอย่าเยี่ยวมานะเว้ย เฮ้ยเยี่ยปิดทาง เปิดน้ำโอ้
โอ้ย
โห
แรงเลย
แทบจะมิดหัวกูเลย
แค่มึงกั้นร่องก็แรงแล้วเพื่อนแตก
สบายว่ะ มันลึกนะเว้ย ข้างล่างเนี่ยเหรอ
ลึกนี่ไง
ในถ้ำเหรอ
โอ้
<laughs> น้ำลงไป สบาย นั่งเป็นฤาษีเหรอ เป็นหลุม โอ้ยหัวโขกหัวโขก ไม่เป็นหลุมพอดีเลยอ่ะ โอ้ยหล่นหล่น เป็นจัดอ่ะคือที่นี่แบบธรรมชาติสร้างมาให้มนุษย์โดยเฉพาะเลยอ่ะแต่ตรงนู้นนั่นคือน่ากลัวแล้วลึกแล้วเดี๋ยวเราลองตรงนี้นะมั่ง กูจมแน่ๆเลยตรงเนี้ยมันเป็นร่องไปอ่ะ
นั่งไปเลยมานั่งได้
ว้าวแม่งเป็นร่องไปเลย
โอ้
โอ้
น้ำไม่อยู่ น้ำไม่อยู่เนี่ย
ว้าว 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 มา แม่งมืดแล้วอ่ะฮะ สุดยอด bye bye น้ำตกแก่งคอย bye bye โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะก็เราก็มาล้างตัวหลังจากไปหลงบนภูเขามาหาทางลงไม่เจอนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามช่องนนวันไหลนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะ adventure วันนี้นะครับเราจะแบบว่าค่อยๆ up level ขึ้นไปอันนี้คือแบบ beginner ที่เราเจอมานะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ว้าว เหนื่อยอะวันนี้ถ่ายแบบแค่หลงทางบนภูเขาก็เหนื่อยแล้ว บ๊ายบาย